จังหวัดบึงกาฬคุณผู้ชมครับพี่น้องฮะ
ครับ
บึงกาฬครับสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดบึงกาฬร่วมกับสำนักงานกีฬาแห่งประเทศไทยของจังหวัดบึงกาฬได้จัดทำโครงการฝึกทักษะฟุตบอลขั้นพื้นฐานยุวชนอายุ 7-9 ปีภายในจังหวัดบึงกาฬ
ครับนี่เด็กน้อยนี่ได้ให้น้อยอยู่
ครับเมื่อเวลา 13:30 น.นะครับของวันที่ 3 พฤศจิกายน 2563 ครับดร.บุญมาพันดวงนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดบึงกาฬร่วมกับสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดบึงกาฬจะทำโครงการฝึกทักษะฟุตบอลขั้นพื้นฐานยุวชนนะครับ
นี่น้อย
7-9 ปีภายในจังหวัดบึงกาฬโดยโครงการนี้เพื่อมุ่งหวังให้ยุวชนได้ฝึกทักษะฟุตบอลขั้นพื้นฐานสามารถ แสดงออกถึงความสามารถพิเศษด้านกีฬาฟุตบอลได้อย่างเต็มที่นะครับเต็มศักยภาพควบคู่กับการมีสุขภาพที่ดีแข็งแรงตลอดจนสามารถพัฒนาทักษะของตนเองให้ชำนาญการในระดับที่สูงขึ้นซึ่งจะนำไปสู่การเป็นนักกีฬาอาชีพต่อไปในอนาคตการออกกำลังกายหรือการเล่นกีฬาอย่างสม่ำเสมอเป็นกิจกรรมที่สำคัญที่ส่งเสริมคนให้มีพัฒนาการทางด้านอารมณ์ร่างกายสังคมสติปัญญาก็ให้เกิดพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์รู้จักการทำงานร่วมกันเป็นทีมปลูกฝังความสามัคคีของผู้ร่วมกิจกรรมสร้างให้เป็นผู้ที่มีน้ำใจนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้จักให้อภัยและการเคารพการตัดสินใจหรือการตัดสินในกฎระเบียบกติกาการแข่งขัน
ครับ
สามารถนำทักษะที่เกิดขึ้นนี่นะครับคุณผู้ชมครับไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวัน ท่านดร.บุญมาพันดวงครับนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดบึงกาฬยังกล่าวอีกว่าการออกกำลังกายด้วยกิจกรรมเฮ็ดให้ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์จากการทำงานนี่นะฮะ
ครับ
จากการเรียนการเล่นกีฬายังซอยให้ยุวชนห่างไกลยาเสพติดอีกทางหนึ่งด้วยซึ่งในปัจจุบันครับมีเยาวชนผู้หลงผิดปฏิบัติตนไปในทางที่บ่ควรอาจจะเกิดการนะครับคบหาชักชวนกันไปสร้างปัญหาให้แก่สังคมโครงการฝึกทักษะฟุตบอลขั้นพื้นฐานยุวชนอายุ 7-9 ปีภายในจังหวัดบึงกาฬจึงมีส่วนให้ยุวชนที่มีความสนใจในกีฬาฟุตบอลหันมาเล่นกีฬาในเวลาว่างเพื่อให้สุขภาพดีแข็งแรงและก็พัฒนาความสามารถด้านการกีฬาฟุตบอลให้ดียิ่งขึ้นแทนที่จะใช้เวลาไปกับอบายมุขต่างๆเฮ็ดให้เสียโอกาสนะครับ เขาเรียกว่าโอกาสที่ดีในชีวิต
แม่น โอกาสที่ดีในชีวิตเนาะแม่น
และหากได้รับการสนับสนุนให้ฝึกฝนจนมีความสามารถในการแข่งขันก็สามารถสร้างชื่อเสียงให้แก่สถาบันจังหวัดหรือประเทศชาตินี้ได้นี่นะครับ
แม่นครับบึงกาฬก็ทีมชาติหลายคนอยู่เหมือนกันนะทั้งฟุตบอลทั้งหลายประเภทฟุตบอลก็มีครับ เคยติดเหมือนกัน นี่คือกิจกรรมดีๆที่ท่านประธานไปเปิดเมื่อวานนี้ครับ นี่เด็กน้อยฝึก กีฬาฟุตบอล ฝึกไว้ได้ซ้ำนี่แหละพอดีพัฒนาดีครับ
เด
เย้
้
เย้
สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรแอสตราแซน ที่มีส่วนผสมของเปลือกมังคุดสกัด สาหร่ายแดง และสมุนไพรที่มีประโยชน์มากมาย สอบถามโทร 085 647 1234 สินค้าดีมีคุณภาพจากบุญมาพันดวง ไม่ต้องห่วง เชื่อถือได้